ทดสอบหยอดเหรียญ ตู้กาแฟอัตโนมัตินะครับ หยอดแล้วก็กดเลือกรสกาแฟ แก้วก็จะหล่นลงมาอัตโนมัตินะครับไม่ต้องเดินหารอบตู้ครับไม่มี แก้วจะอยู่ข้างในนะครับ รอฟังเสียงสัญญาณ
ติดแล้วติดแล้ว
พอติดก็ดึงออกมาตรงๆฮะดึงออกมาตรงๆฮะยกหน่อยนึง
ตรง
พร้อม
เนาะ
ชิมเลยฮะ รสชาติ
กลมกล่อมครับอร่อย
ผู้ใหญ่ ทานได้ฮะ เด็ก ก็ทานได้มีโกโก้นะครับ ส่วนผู้ใหญ่จะมี2รสให้เลือก มีเอสเปรสโซ่กับคาปูชิโน่ฮะ คนไหนไม่ชอบทานกาแฟก็กินโกโก้ แต่จะเป็นร้อนนะฮะแต่เอาอะแดปไปใส่ เย็นได้ใส่น้ำแข็งแล้วก็เท กาแฟรสชาติยัง อร่อยฮะ ไม่เสียรสชาตินะครับ ถือว่าคุ้มฮะ ในราคา10 บาทต่อ1แก้วนะครับ
ถ้าไปอิ่มทำไง
เพิ่มฮะ
หยอดไปอีก กดอีกนะครับ
กดใหม่ฮะ คาปูชิโน่แก้วจะหล่นลงมาอย่างนี้นะฮะ รอฟังเสียงสัญญาณ เครื่องทันสมัยมากนะฮะ เสียงสัญญาณดังขึ้น พร้อม รับประทานได้ทันที โอเค ขอบคุณครับ